ตามความคืบหน้าเหตุโรงแรมหรูย่านหาดเฉวงบนเกาะสมุยที่เรียกว่าถูกขโมยทรัพย์สินไปจนเกลี้ยงโรงแรมเหลือแต่เรียกว่าโครงสร้างเลยก็ว่าได้
ค่ะ
นะฮะหลังจากที่จับกุมคนก่อเหตุไปได้3คนตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งขยายผลอยู่คุณผู้ชมฮะนี่คือสภาพของโรงแรมนะครับหลังจากที่ทำการรีโนเวทพร้อมที่จะเปิดให้บริการยังขาดแค่เรื่องของบุคลากรที่จะมาทำงาน
ค่ะ
นะฮะเปลี่ยนมือกันมาจากเจ้าของเดิมที่เป็นชาวต่างชาติถูกไหมฮะ
แล้วพอโควิดก็ปิดไปแป๊บหนึ่ง
ใช่งบลงทุนในการรีโนเวทครั้งนี้เนี่ย400 ล้านบาทแต่ว่าถูกขโมยทรัพย์สินคุณผู้ชมดูฮะ ไม่เหลืออะไรเลยนะ
ไม่เหลือเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีทั้งทีวีมีเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้า
ใช่ เสียหายไปทั้งหมดเนี่ย70 ล้านบาทจากเหตุการณ์ล่าสุดในครั้งนี้นะครับดูว่ามีอะไรที่ขโมยไปบ้างดูสิฮะหม้อแปลงไฟฟ้าหน้าโรงแรมก็เอาไปสายไฟในอาคารหลอดไฟปลั๊กไฟโต๊ะเก้าอี้เตียงนอนชักโครกเครื่องทำน้ำอุ่นฝักบัวผ้าม่านราวเหล็กบันไดเครื่องปรับอากาศหน้าต่างขอบประตูกระจกโหบรรยายแทบไม่หมด
ใช่
ลิฟต์ก็เอาไปอ่ะ
โหยกไปแม้กระทั่งลิฟต์เลยนะคะ
ใช่แล้วในที่เกิดเหตุคุณผู้ชมฮะยังพบพวกขวดน้ำดื่มพวกอาหารขนมต่างๆก็คาดว่าน่าจะเป็นของคนที่เข้ามาก่อเหตุเนี่ยกินแล้วก็ทิ้งไว้
เข้ามาอยู่ที่นี่เลยอ่ะ
แน่นอนว่าขโมยขนาดนี้เนี่ยไม่หนึ่งคือไม่รู้เอาไปทำอะไร
ค่ะ
สองต้องใช้เวลานานมากพอสมควรนะฮะทางตำรวจสภ.บ่อผุดเกาะสมุยครับกับทางคุณรัชพรภูลสวัสดิ์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยแล้วก็ทางคุณยมนาภูลสวัสดิ์ซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมตอนเข้าไปตรวจสอบเนี่ยความเสียหายก็เรียกว่าห้องพักทุกห้องถูกทำลายหมดทรัพย์สินถูกเอาไปเกลี้ยงกระจกแตกเกลื่อนแล้วยังพบหัวตัดแก๊สกับถังลมถังแก๊สและเครื่องมือช่างแล้วก็อาหารอยู่ในที่เกิดเหตุนี่คือสภาพ เขารีโนเวทเสร็จแล้วนะ
ใช่แต่นี่เหมือนกับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเพราะว่าเอาไปหมดเลยโดยจากการรวบรวมพยานหลักฐานไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงนะคะตำรวจเชื่อว่าจะต้องมีการทำงานเป็นขบวนการใหญ่และทำมาแล้วประมาณ3เดือนด้วยกันจนสุดท้ายตำรวจสภ.บ่อผุดและกอรมนภาค
ใช่ฮะ
4ในพื้นที่เกาะสมุยไปจับกุมผู้ต้องหาได้3คนด้วยกันนะคะคือนายอภิพัฒน์จันแจ่มอายุ35ปีนายกฤษณะขำเมืองและนางสาวขวัญใจนิยมโดยจับได้ภายในศาลเจ้าตำบลบ่อผุดพร้อมกับของกลางค่ะเป็นกองเหล็กขนาด2นิ้วคูณ4นิ้ว60ท่อนด้วยกันมีทั้งชุดแก๊สตัดโลหะ1ชุดรถบรรทุก6ล้อ1คันสว่านไร้สายชะแลงแล้วก็ค้อนด้วยพร้อมกับกระเป๋าเครื่องมือช่าง1อันด้วยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะนะคะ นายอภิวัฒน์หนึ่งในผู้ต้องหารับสารภาพแบบนี้31 สิงหาคมตัวเองได้ไปรับเหมาซื้อเหล็กขนาด2นิ้วคูณ4นิ้วจำนวน60ท่อนซื้อมาในราคา 30,000 บาทแล้วก็นำรถบรรทุกออกมาไว้ที่แคมป์คนงานที่โอมโอเค คืออันนี้น่าจะรับของโจรด้วยนะคะ
ครับพันตำรวจเอกยุทธนาสิริสมบัติผู้กำกับการสภ.บ่อผุดเนี่ยท่านก็บอกว่าตอนนี้กำลังเร่งขยายผลที่คาดว่าน่าจะมีคนร่วมขบวนการเยอะเลยนะฮะแล้วจากการตรวจสอบก็ต้องไปตรวจสอบร้านรับซื้อของเก่าในพื้นที่เกาะสมุยด้วยว่ารับซื้อของเหล่านี้ไปหรือเปล่านะฮะเพื่อที่จะนำทรัพย์สินต่างๆกลับมาให้กับทางเจ้าของก็ฝากถึงนักธุรกิจนักลงทุนต่างๆที่ตอนนี้ยังติดเรื่องของผลกระทบโควิดและยังเปิดให้บริการไม่ได้เนี่ยยังค้างอยู่อย่างเงี้ยให้รีบติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าประสานกับสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยนะฮะว่ากำลังหยุดบริการจะพร้อมเปิดให้บริการเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่เขาจะได้ไปตรวจสอบกันให้ว่าสถานที่ของคุณต่างๆเนี่ยยังอยู่เรียบร้อยดีหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
อยากจะฝากนะครับว่านักธุรกิจหรือว่านักลงทุนเนี่ยที่ยังเกิดผลกระทบและก็ยังไม่ได้มาลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับก็ให้มารีบแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหรือ กับทางนายกสมาคมท่องเที่ยวนะครับว่าหากมีการลงทุนและก็ยังหยุดอยู่นะครับเพื่อรอการลงทุนต่อไปนะครับให้มีการแจ้งนะเพื่อเราจะได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหรือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เข้าไปประสานงานเพื่อหามาตรการในการป้องกันทรัพย์สินรวมถึงเจ้าของที่ดินต่างๆนะครับที่อยู่ระหว่างการหมดสัญญานะครับแต่อยู่ระหว่างหาผู้เช่าใหม่หรือจะทำเองต่อเนื่องนะครับตรงนี้ก็อยากให้แจ้งเข้ามาได้นะครับเพื่อเราจะเข้าไปพูดคุยนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเองรวมถึงสมาคมการท่องเที่ยวเองเราได้บูรณาการในการทำงานด้วยร่วมกันนะครับเพื่อไม่เกิดการเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกจะขยายผลกับผู้ร่วมกระทำความผิด ที่เราคาดว่าน่าจะมีหลายคน2พวกร้านรับซื้อต่างๆนะครับ3ก็เพื่อติดตามยึดทรัพย์สิน ที่ยังถูกประทุษร้ายยังไม่ได้คืนกลับมาครับ